เขามาทำความสะอาดมันมีกินมีกันนะมือ
อืมโอ้ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ฉันจะ อยู่
Nur mit deinen Eltern? Oh.
ย่านบอกว่าเป็นบ้านฟีลิกเพิ่นบอกว่าบอกมันเป็นบ้านฉัน ฉันจะ
Möchtest du jetzt da nicht alleine wohnen?
อยู่คนเดียวหรอก
Oh.
บ่เป็นบ้านฉันฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ฉันอยากอยู่กับพ่อกับแม่
โอ้ย
ว่าฟีลิกบ่ยอมรับบ้านหลังนี้ โอ้ that's a die house ฟีลิก in Thailand house เขียนเลยบัดนี้ให้ เสียใจหลาย เสียใจ
ใจยายกวนอยากจะว่าโอ้ยดีจังเลยนะลูก
เออปะโอเคอย่าไม่บัก งิ้วกันไงล่ะ
Außer ein anderes Haus?
มันน่ะไม่นะมันเราตั้งหลายต้นอยู่ใกล้บ้านแม่บ้านน่ะ
อ่าถอยกลับ อืม
ไม่อยากให้
อืม
ไป
เดี๋ยว
โอ้ของสีดา
อืม
สอนกับมาอยู่
อืม อืม
Nein?
อืม
Nein, nein, nein.
ไป โอเค Gehen wir zurück นี่เราอยู่ทางซอยสามบ้านเนี่ยนี่ก็เป็นที่สาธารณะ อืม
Nein.
แม้ถ้าเขามีเงินเนาะเนี่ยเขาจะเฮ็ดให้แปลนเบิดเลยนี่ แปลนทั้งบ้านไปอยู่ทั้งทางสาธารณะนี่
แม่นดิ
อืมหนานั่งหนายาง